นี่ อู้ อุดโหสวย ดอกนี้สวยอยู่กลางแจ้ง กลางแจ้งจางปาง มีใครเห็น <laughs> เราตาดี เราตาดีอยู่คนเดียว สวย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 จ้า ยังงาม งาม งามค่ะงาม เอ้ย โอ้โห ดอกอ่อนมาก ว้าว ว้าว โอ้โห ยังงามเลย อืมเต็มไม้เต็มมือ นี่ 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 ตัดขากันจ้า อืม นี่ เห็ดผึ้งหวานสเปนนะคะ สองศูนย์สองสี่ สองศูนย์สองสี่ หน้าตาสวยงามหน้าตาดีมากค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะทุกคน ใครไม่รู้จักเห็ดผึ้งเกาลัด ลักษณะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะขา ขาเขาจะเป็นแบบนี้มันก็คล้ายๆเห็ดผึ้งนะคะ แต่ว่าขาเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ ดอกจะเล็กกว่า ดอกจะเล็กกว่าเห็ดผึ้งหวานนะนี่ เห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะ จะดอกงามๆดอกเขาจะแข็งกว่าอร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน
Está lloviendo.
อืม ดอกกระจิ้วหริว ดอกกระจิ้วหริวกระจิริด ไอ้ฝนตกทุกคน ฝนตกโปะเปะนกกระเปะออกจากรัง ฝนตกแล้วก็หนาวเลย อี ดอกน้อยดิด กระจิริดจิ๋วหลิว ทุกคน ทุกคนเจอ หนึ่งหนึ่งดอก หนึ่งดอก สองดอก สองดอก สามดอก สามดอกงามๆเลยทุกคน สวย สวยมาก มีดหายทุกคน มีดหายแต่เจอเห็ดอืมสุดยอด เดี๋ยวจะหาว่าโม หาว่าโมนี่ เห็นไหมเรียงกันเนี่ยนี่นี่ เห็นไหมนุ่น เห็นไหมเออ เดี๋ยวจะหาว่าโมนะจ๊ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอกนะจ๊ะ ดอกที่สอง อืออย่างงามเลย ดอกที่สามนะคะ โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหเก็บยากมากเลยดอกนี้ นี่ นี่ นี่เป็นไงล่ะ สามดอก สวยไหมทุกคน สามดอก สามสี่พี่น้องสวยๆเลย นี่ สวยมาก อืมถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยคนสวย สวยสวย เจออีกแล้ว <laughs> สองดอกเห็นไหม สองดอกงามๆโอ้ยดอกอ่อนมากเลย ดอกอ่อนมากเลยทุกคน อืมหมานมากวันนี้หมาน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 มันหมาน นี่แหละทุกคน เจอเมื่อกี้ ห้าดอก ห้าดอกแบบสุดยอดมากมีแต่ดอกงามๆเลยทุกคนฝนตกแล้ว เราจะหนีกลับบ้านเลยแล้วทุกคน เฮ้ยทุกคน ว้าย ว้าย ว้ายยังงาม ยังงามเลย นี่ จะกลับบ้านแล้วทุกคนเจออีกดอกหนึ่ง ฝนตกนะเห็นไหม เห็ดเปียกเลย ถ้าฝนไม่ตกยังไม่กลับนะฝนตก ฝนตกก็เลยรีบกลับ ทุกคน เห็ดที่ไปหาวันนี้นะคะ เห็นไหม สวยไหม สวยมาก เออ เห็ดสวยมากทุกคน สวยๆ ทั้งหมดนะคะวันนี้ ที่จริงมาถึงนานแล้วนะทุกคน แต่ว่าพี่แดงไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ มัวแต่ทำโน่นทำนี่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ เอาไว้ข้างล่างดีกว่า นี่ห้องครัวสวยมาก เห็ดผึ้งหวานสเปนนะคะทุกคน ไม่เต็มตะกร้านะ แต่ก็ว่า แต่ก็โอเคอยู่นะ มีแต่ดอกสวยๆเลย ดอกอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลย หมานมากวันนี้ไปแป๊บเดียวฝนไล่ ฝนไล่ก็เลยวิ่งกลับเปียกปอนหมดเลยนะ ถ้าหาต่ออีกก็ได้เยอะเลยทุกคนแต่ว่าไม่อยากเปียกฝนมากกลัวไม่สบายนะปกติ พี่แดงก็ไม่สบายมาหลายวันแล้วนะ ช่วงนี้ สามสี่วันแล้ว ฟังเสียงพี่แดงเอานะ <laughs>